สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเต้ย เต้ยชิดนายแซ่ว่องอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง YouTube กันนะครับ เข้า YouTube เลย สำหรับใคร ใครที่ยังไม่มีนะครับ ให้กดรูปสีแดงนะครับ และใส่ชื่อแล้วก็กดสมัคร แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ผมมีรูปตัวเองอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะมาโหลดนะครับ ลอง ผม นี่ครับ นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ นี่นะครับ ถ้าใคร เฮ้ย อันนี้เอาผิด เอาผิดนะครับ ถ้าใครอยากเอารูปภาพลงก็นี่ได้เลย สไตล์รูปภาพนะครับ นี่ก็ตรงนี้ได้เลย นี่ครับ อันนี้ไม่เอา ไม่ไม่เอา นี่นะครับ เลือกรูป ถ้าใครจะเลือกรูปก็เลือกเลยนะครับ ใครจะเลือกอันไหนก็เลือกเลยนะครับ ผมจะเลือกอันนี้นะครับ นี่นะครับ
โอ้โอ้โอ้ เออ
พอเสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ นี่ครับ
อุ้ย
ไม่เอาเลยว่ะ นี่นะครับ
เอาอันนี้แหละตดใส่
รู้แล้ว
เอา ช่วงนี้บ้าน
นี่นะครับ เอฟเฟกต์สไตล์
นี่บ้านแก้วนี่บ้านอะไรกัน
ลองดูหน่อย นี่ครับ
นี่
นี่นะครับ นี่นะครับ พอเสร็จแล้วก็กดอัปโหลดนะครับ แล้วพิมพ์ แล้วใครจะตั้งชื่อเอาเองก็ผม ผมว่า ผมพิมพ์ว่าตด แข่งขัน ผมจะพิมพ์ว่าแข่งขันนะครับ
ไม่ยาก
ผมจะพิมพ์ว่าแข่งขันตดนะครับ ถ้า ถ้าเสร็จแล้วกดเผยแพร่เลยนะครับ นี่
ยา
นี่ก็จะเผยแพร่เสร็จแล้วนะครับ นี่ แล้วถ้าใครอยากดูเลย ก็กดตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ นี่เป็นไงครับ สำหรับใครที่ทำไม่เป็นก็ให้ดูผมได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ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 
วิเตอร์ต้องขนาดนี้แล้วอ่ะมันต้อง
วันนี้ขอส
วิเตอร์ต้อง
วัส ดี